มาเด้อ มาดูไร่นา ดูสวนพุ้น ถางแปนเอดเลดอยู่ เห็นไหม วันนี้จะปลูกมันปลูกอ้อยตัวบัดนี้ นี่ มาป่ามาดงเด้อ มาสวน อันนี้ตะไคร้ ปลูกตะไคร้ผัก นี่ มารั้วมาสวนเด้อทุกคนบน สวนมาไร่มานานะคะทุกคน อันนี้ปลูกมัน ตอนนี้ถอนมันแล้วก็เอารถมาเกตบัดนี้ นี่ นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่ ข้าวขึ้นเล้าแล้วก็ปลูกของกิน อันนี้ปลูกผัก ปลูกตะไคร้ นี่ มีบ่อน้ำบาดาลด้วย ทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ เห็นไหมคะทุกคน ทางนี้ก็เกตแล้วนี่ ข้าวขึ้นเล้าแล้วก็ไถ เอารถมาไถ นี่ ไถไร่ไถนา โอ้ อันนี้มาทุ่งนานะคะทุกคน เกตแล้ว นี่เอารถไถมาไถ นี่เห็นไหมคะทุกคน เรียบร้อย แต่ก่อนนี้แม่น้อยเนี่ยมาเก็บผักบุ้งอยู่คันแทนานี่เด้อนี่ ผักบุ้งมันเกิดเนาะ หน้าฝนน่ะ มันจะเกิดเต็มคันแทนาเนี่ย ผักบุ้งอ่ะ ขาวจุนพูนเนี่ย แม่น้อยมาเก็บ เก็บกินน่ะ เนี่ย ไถหมดแล้ว เกตหมดแล้ว นี่เห็นไหมคะ แต่ก่อนนี้ผักบุ้งเกิดเต็มเนี่ย เก็บกิน โอ้ย เอาเป็นมัดๆเลยผักบุ้งอะ เยอะแยะ ต้นมะขามปีนี้มันไม่เป็นลูกแปลก มะขมมะขามไม่มีลูก มีอะไร สระปลาจะอยู่ด้านโน้นดิ ปลามีหลายบ่วะ สูบได้หลายปานใด คุ้ม 2,000 บาทบ่ <laughs> คุ้มเงิน 2,000 บ่ นี่ อันนี้ปลูกมันนะ กู้มันหมดแล้วเด้เนี่ย เนี่ย อันนี้ไร่มัน ไร่มันสำปะหลัง เอาออกหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูสระ สระปลา เขามาซื้อสระ ซื้อดูด ซื้อสูบเอาปลา เขาซื้อ 2,000 บาท เนี่ย เขาสูบ เขาขอซื้อ 2,000 บาท มันมีแต่ผักตบ มีแต่หญ้านะ นะ อันนี้สระ นั่น สระ แม่น้อยไม่เดินไปใกล้หรอก กลัว เนี่ย แต่ก่อนนี้แม่น้อยก็มากินข้าวอยู่ศาลานี้นี่ ยื่นทำออกไปอยู่กลางสระนี่ ศาลานี้ แต่ก่อนนี้มากินมานอนอยู่นี่ตลอด มากินข้าวป่ากัน นี่ สระมาถึงนี้ แต่มันรก นู่นไปถึงนู้น อีกลูกหนึ่งอยู่ทางนู้น สระอยู่ป่ามะนาวนู่น ทางโน้นเป็นป่ามะนาว ทั้งหมดที่ 27 ไร่เนี่ย 27 ไร่ ทำนา 10 ไร่ ปลูกมัน ปลูกของกิน โอเคนะคะ แม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลก FC อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทย FC ป้าลุง แม่น้อยก็ขอบคุณทุกคนทุกท่าน พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าว ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ปูนปูน